เอารถติดไฟแนนซ์ข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะอัปเดตปีล่าสุดนะคะ ปี 2025 นี้นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะพบกับช่อง linhui channel นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่านะคะ เอารถติดไฟแนนซ์ข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อัปเดตปี 2025 เลยนะคะสดๆร้อนๆจากประสบการณ์จริงนะคะ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ ว่ารถติดไฟแนนซ์นะคะก็ตามที่เพื่อนๆเข้าใจนะคะรถติดไฟแนนซ์ก็คือรถที่เรานั้นนะคะยังผ่อนงวดไม่หมดนะคะ ก็ถือว่าเรานั้นนะคะยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถคันนั้น แล้วก็ยังไม่มีสิทธิ์นะคะ ยังไม่มีกรรมสิทธิ์ในรถคันนั้นนะคะ แต่ไฟแนนซ์นะคะ <laughs> ไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถเขาสามารถนะคะเขาสามารถ มีความคิดเห็นอนุมัติให้เราเอารถข้ามหรือไม่ให้ข้ามก็ได้นะคะ อันนี้ก็ก่อนอื่นต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอารถเขาไปที่เที่ยวที่ต่างประเทศนั้นนะคะ เราต้องได้รับการยินยอมจากไฟแนนซ์ก่อนเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะมีหลายๆท่านนะคะ เอารถข้ามได้กับข้ามไม่ได้นะคะ ถ้าเอารถข้ามได้นะคะ เราก็จะได้คู่มือแบบนี้มานะคะเขาก็จะมีใบมอบอำนาจให้เรานะคะ ตัวนี้นะคะใบมอบอำนาจอาจจะเป็นคู่มือตัวจริง แต่ว่าข้างในเขาอาจจะสลักว่าให้เราเอาข้ามได้ชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ่ายเอกสารให้เราประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปขอเอกสารกับไฟแนนซ์ก่อนนะคะ ถ้าไฟแนนซ์อนุญาตก็คือเราถึงจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ อย่างเช่น นี่แหละ เพื่อที่จะไปขอเล่มม่วงตัวนี้นะคะ แต่ถ้าไฟแนนซ์เขาไม่ให้เราก็คือจบเลย คือไม่ได้ข้ามเลย ไม่ได้เล่มนี้มาด้วยหรือว่าถ่ายเอกสารมาด้วยก็คือจบนะคะ ก็คือไม่ได้ไปต่อตัวนี้นะคะ แต่ว่าในกรณีที่ไฟแนนซ์เขาอนุญาตนะคะ ในกรณีที่ไฟแนนซ์อนุญาตเราก็จะได้อันนี้มา แล้วก็ได้สามารถไปทำคู่มือรถตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆเราต้อง ไปคุยกับไฟแนนซ์ก่อนนะคะ ในกรณีที่แบบอยากเอาข้ามจริงๆ อยากลองทำดูนะคะ ก็สามารถได้ไปขอกับไฟแนนซ์ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไปคุยกับไฟแนนซ์ก่อนนะคะ ไฟแนนซ์เขาก็จะขอเอกสารของเรานะคะ เอกสารของเราก็คือ1ละนะคะเขาก็จะขอ อะไรนะสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ใบขับขี่นะคะใบขับขี่ของเรานะคะ แล้วก็ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะบางไฟแนนซ์บางที่นะเขาขอใบขับขี่สากลด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้ต้องเช็คดูด้วยนะคะ และหลายคนก็ ปีก่อนนะคะและหลายคนก็คือขอได้แบบ เขาก็มีเงื่อนไขของเขานะคะ แต่ปีนี้นะคะอัปเดตปี 2025 นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่คิดจะเอารถข้ามไปเที่ยวไปที่ประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทางไฟแนนซ์ตอนนี้นะคะเขานะคะให้เราจ่ายค่างวดล่วงหน้า 1 ปี นะคะ ให้เราจ่ายค่างวดรถล่วงหน้า 1 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็ ถ้าคิดมันก็ ถ้าเกิดใครผ่อนเยอะก็น่าพิจารณาอยู่นะคะ ว่ามันคุ้มไหมที่เราจะเอาไปในการเที่ยวครั้งนั้นนะคะ เราก็ต้องเช็คดูดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะว่ารถแค่อีกประมาณไม่ถึง 10 งวดจะหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เราสามารถขอใบเล่มนี้ได้ไหม คู่มือรถอันนี้ได้ไหมนะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะว่าไม่ได้แล้วนะคะ เขาให้ปิดก่อนที่เราจะเอาข้ามไปเที่ยวนะคะ ประเทศใดๆก็ตามนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎใหม่ ไม่รู้กฎใหม่อาจจะเป็นนโยบายของเขานะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวนี้มันขอยากไปแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีไฟแนนซ์อะไรที่เขาขอได้ง่ายนะคะ ก็สามารถมาคุยมาแชร์พูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ที่ได้ขอมานะคะ ปรากฏว่าไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับการเอารถข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะคะ หรือว่าสงสัยกับการเอารถที่ติดไฟแนนซ์นะคะ ที่ติดไฟแนนซ์ข้ามลาว หรือว่าติดขัดตรงไหนสามารถพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบอัปเดตเกี่ยวกับการข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวนะคะ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ